สุขสบายดี สบายดี FC ทุกท่านทุกคนที่เข้าเบิ่งเข้าชมทางช่องป้าเม้า สบายดีตอนสวยๆ คลิปนี้จะนำเสนอพาเบิ่งพาชม ป้าเม้าจะเตรียมอาหารการกิน นี่ อันนี้ปลาข่อที่ต้มแล้วก็แกะเนื้อไว้แล้ว สวัสดีพี่น้องที่ฝั่งไทยเด้อ อันนี้เป็นหมากเลี่ยนไม้หรือว่าหมากริ้นฟ้า ที่เผาแล้วก็ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้ว ป้าเม้าสิซุปเนาะ ซุปใส่ปลาข่อ ปลาข่อก็มาจากหลักซาว เบิดแล้วเนาะ เบิดแล้ว หมากเลี่ยนไม้หรือว่าหมากริ้นฟ้าได้มาจากพี่สาวจานคีด เพิ่นให้มา ขอบใจหลายๆ ขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนเบิดสุผู้สุคนเด้อ ที่เอาอาหารให้ป้าเม้าเนาะ ป้าเม้าออกไปนาเพิ่นเมื่อวานนี้ เพิ่นเอาหมากเลี่ยนไม้ให้สามหน่วย แบ่งให้ป้านวลหน่วยหนึ่ง ป้าเม้าเอามาทำอาหารสองหน่วย อันนี้ก็เป็นหอม หอมแพวกับหอมป้อมบ้านเฮา เตรียมไว้ ป้าดำก็มาแล้วล่ะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นงาเนาะ ตำ งาที่คั่วแล้ว เฮ้ย เฮาสิซุปหมากเลี่ยนไม้
หมากลิ้นไม้ เรียกหมากเลี่ยนอะไร
หมากลิ้นไม้ อ่ะ สบายดีป้าดำ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ป้าดำก็เข้ามาทาสีเหมือนเดิม ลุงเที่ยงเมือแล้วบ่
เมือแล้ว
ข่อยอันเปิดประตูอาสาไว้อยู่ ข่อยสิขึ้นอนามัยเทิงเฮือน <coughs> บัดนี้ก็สิใส่ลิ้นฟ้าลงไป เฮ็ดไปกินตอนเพลเลย ใส่ลิ้นฟ้าลงไป นี่ ป้าเม้า ใส่ลงไปแล้วทุกอย่าง ข้าวคั่ว แป้งนัว ไปไหนคะ
ขี้ค่ะ
โอ้ย
เต็มกดไม่ลงค่ะ
โอ้
ปล่อย
โอ้ นั่นก็มีบ่ ข่อยซุปหมากลิ้นฟ้า หมากเลี่ยนไม้ ซุปหมากเลี่ยนไม้
เอานี่จะซุปดอกแคได้ไหมคะ รวมกันมันแซ่บ
แม่
เอ้ย มันสิกินกลมกลืนกัน
แม่น ซุปเสร็จแล้ว อึกกระทึกนึกน้องพี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้กินได้หยำ เขาจะเอาถ่านมาให้ เอาถ่านมาส่ง ซื้อถ่านนำเขาเจ้าเนาะ เบิดถ่านดัง ก็เลยไปแนะนำว่าลงหม่องใดหม่องใดเบิ่งเพิ่นเอามาให้จักสอบละ เบิ่งซะก่อนเนาะ ฮักก็มา3กระสอบสั่ง5กระสอบ สอบละ100 บาททานนี่สอบละ100 บาทเนาะ
คือผมบัด
เอาคนหูหูขุบแก้วนะ
ปากเปิด
น้องหนึ่ง
เฮ้ย
อ่ะสวัสดี
สบายดี
ดิปะลุง
เดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นเฮ็ดสบายดี
เปียอันนี้ต้องพอคอสั่น่กระดิดอยู่
น้องหนึ ง หนึ่ง
โอ้ยตานะเว้ย
ยังคืดยังคืด
หนึ่งเอ้ยหากระตื่นนอนเลยนี่
เออหากระตื่น
ยังเบิ่ง
โอ้หากระตื่น
เขาก็อูบมา
ยังจึงเลืองอยู่
เออถือกัดหู
ยังจึงเลืองจึงเลืองอยู่
แม่จอยกัดหูกัดหูกัดหูหูเมื่อละบ่ หูเมื่อละบ่ลูก
ลาบอก
หูเมื่อละบ่ เอ
ยังไงงามยังงาม
อ่ะสบาย
อ
ยังจำผ่านขนมปังบ่
ดีดูลูก <coughs> สบายดีใช่ลูกอ่ะ สบายดี
แม่จอยนี่มารอบที่สองรอบที่หนึ่งพาน้องบอสมาเล่น
ไปยังเข้าไปตุ่ม
รอบที่สองมาน้องหนึ่งมาเนี่ย
อ่ะน้องหนึ่งสบายดีน้องหนึ่ง
น้องหนึ่งข้อสั้น
อ่ะสบายดีลูกล่ะ
หน้ากระสั้น
อ่ะสบายดีเร็ว
แขนกระสั้นี
สบายด
ฮือฮือ
ยังบ่เฮ็ด
ฮือ
ค่าขนม
ข้าวยัง
ค่าขนม
สบายดี FC ทุกท่านทุกค
ฮือ
แซ่บบ่ฮาม
น
แซ่บบ่
ตอนเที่ยงมาตุ้มมาโฮมกันอีกแล้วเด้
มีแต่สบายดีกับสบายดีมื้อ
อ
คอ
นี่
ตัดคอกันนี่
สบายดีเบิดมื้อเนาะ
สบายดีจ้า
หนึ่ง
เอาหน่อไม้มาแกงซุ่ม
เพื่อนป้าเมานี่
วันนี้จะแกงซุปหน่อไม้อีกแล้ว
ตาคอเด้อ
งาน
เพื่อนป้าเมานี่คนชุ่มลุ่มหลายมื้อแล้วนี่
นะ โตเป็นงามเธอ
แม่น จักมาน้ำไผ่เนาะ
เอื้อดำมานี่ปู
ป้าดำโอ้เสน่ห์แห้งนะป้าดำเนี่ย
้ เนื้อหอมบ่
เออป้าดำเนื้อหอม
ลูกหลานก็มาโคบโคบบ่ลูกหลานก็ได้
ตาย
ป้าดำเนื้อหอม
ปลาโท เดี๋ยวแม่จอย
ขนมจะสิเบิดทงแหละพี่น้องพี่น้องลาย
แก้ให้แล้ว
มาหมุนเลยเลย
ของฝากจาก
หมุนตะแคร่เลยป้าเถอะ
ฝั่งไทยเนาะ
คุณดูป้าเมา
ทางอัน
แม่
แม่จอยแก้เสือให้แล้ว
พี่มี เนาะ FC ทางฝั่งไทยอยู่ทางจังหวัดนนท์ เพิ่นได้ของมาฝากทั้งปิ้งไก่ใหญ่แน่
เอาเต็มๆแบบนี้มันบ่หาย
ทั้งขนมฟาร์มเฮาส์แน่เนาะ
ข้อสั้นต้องได้มีภายนะ
เพิ่นได้มาฝาก
แม่ไปไหน
เตรียมสิไปปักซอง
โอ้ยขันแขวเด้ไอ้เจ้าหนึ่ง
อ้าวคือว่าก็สิไปประชามบ่สี่
ไอ้เจ้าหนึ
บ๊ายบ่ายบ๊ายบาย
ง
บ่ชื่นนอน
หนึ่งไอ้หนึ่ง เป็นตาฟัดคือยังนี่
ทำบอกว่าไปเฮียยัง
<laughs> แม่จอยแม่จอย
เป็นแต่นอกกับบ่นี่เนาะ
บ่มื้อนี้มันหอมนะเองจังหอมนะแต่เก่าเดิมเลยมิ้นอึดเองน่ะบ่หอม
ไอ้เจ้าหนึ
คนหอ่มหลายเด้อันนี้อาบน้ำแล้วนอนบ่ทันมีไฟหอม
ง
แล้วนี่ไว้หอม
จ๊ะจ๊ะบ๊ายบาย
โชคดีมากวันนี้ป้าแพงโชคดีมากเลยหอม
เนี่ยน่าคือกี่สิ
เนี่ยยิ้มแล้วยิ้มแล
บ๊ายบาย
ไม่อันเมื่อวานนี้ยางแล้วยับ
้ว
ใส่เตียงแล้วมันบ่ถือเตียงมาหัวโปกใส่เตียงวาน หายกัน
เอ้ย
เนตรน้ำเอ้ยหัวซุ้มเห็นยังลูกอ่ะนะ สบายด
เฮ้ยเป็นว่าคนไทยชื่ออะไร
ี
เงียว
มาแต่โรงเรียน มาแต่โรงเรียนพักผ่อนตอนเที่ยง
ตา ก็สั่นหนาวเว้ย
ตาหนะเป็นตาลูก
หัวคือหายนะ
หายแล้ว
หายแล้วปะ
หน่อไม้กำลังต้มไว้อยู่เนาะ
เมียว
สาวแพงว่าไปตายจากหยกเตามาทางหน้าว่าสั่น คลิปนี้พาเบิ่งพาโซมเนื้อหาสาระก็คือมีพี่น้องมาเต้ามาโฮม มาตุ้มมาโฮมแล้วก็หาหน่อไม้มาสู่กันแกงเฮ้ยหามาหรือซื้อมานี่ เดี๋ยวจะนำเสนอผิดหามาแล้วใครหา ใครหาเฮ้ย ว้ายแม่จอยหามา สุดยอดจริงๆ ขอบใจเด้อ ซื้อหน่อไม้เอาหาหน่อไม้หรือว่าซื้อ
ท้องเจ้าหันยาดีกับเพาะ
ขออภัย
บ่หา บ่ซื้อได้ผู้มีเวลาผู้บ่มีนี่เด้
ขอบใจหลายๆเด้อสาวจ่อยหาหน่อไม้มาสู่แกงอีกแล้ว
หาหน่อไม้มา ส่วน
แกงซุ่มกัน
สิป้าหาให้มัน
ส่วนซุ่มอีกแล้วให้ป้าเม้าแกงว่าซั่น สาวแพงว่าต้องให้ป้าเม้าแกง
มาเปลี่ยน
พี่ป้าแล้วป้าสมนุใช่ไหม ป้าสมนุโอ้ย น้ำมอดได้ใช่
ตั้งไข่ลม
บอสบ่ได้มา
สบายดีป่า
จุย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 
สบายดีป่าลุง
อุ้ย
สบายดีป่าลุงไหม
อุ้ย
สบายดีป่าลุง
อ้าวไผถอดเสื้อให้น้องหนึ่งอะนะ
ไม่แม่จอยและแม่จอยจะให้เฮ็ดเอิกแล้ววะ
โอ้ แม่จอยสิกินบักหำบ่ แม่จอยสิกินแก้มน้องหนึ่งบ่
เหนียวหนึ่งถึกเสือแล้วเปียกหมดแล้วนี่
นั่น
ขั้นแขว
โอ้ยสิไม่เหนียวแล้วบาดนี้
ไหน
ไปมา
ไปเปลี่ยนให้มันก่อน
เปลี่ยนไป
ไปใส่แผ่นผอกแผ่นเพิดล่างให้ก่อน
เอาไปล้าง
เอาไป
อาบน้ำทาแป้งหอมๆมาใหม่
ไปหอมให้มันหอมอีกก่อน
เอาไปซักเอาไปซัก เอาไปซักเลย เอาไปซักแล้วค่อยมาใหม่นะ เฮ้โอ้ย
บาย มัน
กล้องยังไม่ทันสตาร์ทเลยเจอสบายดีก่อน
หน่อไม้
โอ้โหถ้าตามนี้ นั่งตามนี้ได้วิวดีจริงๆ
นั่นแหละนั่นทำ
นั่นแหละบ่เฮ้ย
พริก
คลิปนี้ป้าเม้าจะให้เบิ่งต่อกันป้าเม้าถ่ายคลิปวิดีโอไว้ยำส่งสีสวยๆเนี่ยเนาะป้าเม้าเฮ็ดกิน แล้วก็มาต่อ มาชมต่อเลยพี่น้อง สบายดีสองเถื่อสามเถื่อก็ว่ากันไป
แล้วนอกไปหาขี้ซี่
อันใดก็
แล้วนอกไปหาขี้ซี่ ไปแต่เด็กๆไป6 โมง แล้วจะเมื่อจะเขาปรินบ้านเนาะภาษา
นั่งนอนพักผ่อนท่ากิน ป้าดำน่ะยังป้าดำน่ะ ไปทาสีต่ออีกแล้ว
นั่งข้าไปทำงานแล้ว
ไปแล้วน้องป้าดูนะโบมาพี่น้อง
โอ้อยู่แล้ว
สักเขาเสร็จมาบอกน้องป้าดูอยากไปอยู่น้ำ แม่ดองเพิ่นโบมา หาป้าเมา พออยู่น้ำแม่ดองนะเคยอยู่นะ ผักกำลังงามเนาะตอน ขอขอบคุญขอบคุณน้ำ FC ทุกท่านทุกคนที่คอยเบิ่ง คอยให้กำลังใจแล้วก็ติดตามตลอดมา ขอบคุณทุกคำคอมเมนต์เด้อจ้าเด้อที่ให้กำลังใจ คลิปนี้ป้าเมาก็สิขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจอีกเนาะ FC ที่เขามาเบิ่งมาชมใหม่ก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนสิได้ชมคลิป
เมื่อวาน
ไปเรื่อยๆเนาะ สิได้ชมคลิปไปเรื่อยๆ
กินแล้วก็บ่ต้องกิน
บ้า
ไปให้กินน้ำเดียวนี่
เย้
เนี่ยมาหยอกเมียอีก
เอ้ยเอ้ย
มาหยอกเมียอีก
เอ้ย
อ้าวตามก้นกันร้านข่อยร้านหน่อยร้านใหญ่
เพิ่มบ่ได้
ตอนช่วงนี้เสน่ห์กำลังมาแหงนะ ป้าเมากับป้าดำ เสน่ห์มาแหง พ้อกันคลิปหน้าเด้อสบายดีสบายดี
ไปแล้วพี่น้อง